ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆFC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับจากช่อง Jumnong Channel นะครับ วันนี้ก็ เอาสูตรบนล่างนะครับมาฝากนะครับสูตรบนล่างนะครับมาฝาก FC ทุกท่านนะครับ สูตรบนล่างเนาะ สูตรก็ง่ายๆนะครับผมสูตรก็ง่ายๆนะครับ ให้ FC นะครับไปลองทำดูก็ได้เนาะ หรือว่าเอาไปจัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะ ถ้า FC มีเลข ตัวไหนนะครับที่มันตรงนะครับมันตรงนะ กับ ของแอดทำไว้นี่เนาะก็เอาไปจับซื้อนะครับเอาไปจับกันเลยนะครับจับคู่ กับของ FC ที่ได้มาเนาะ ถ้าไม่ตรงกันหรือว่าถ้าตรงกันเนาะ ก็ถือว่าดีนะถ้าไม่ตรงกันก็เอาไปจับใส่กันเลยนะครับ บนล่างนะครับไม่ได้ปักหลักเนาะ เรามาดูกันนะครับสูตรก็ เอาตั้งแต่วันที่30ธันวาคมเนาะ ดูทำวันที่30ธันวาคมให้มันออกวันที่17มกราคม2566ครับได้เลขอะไรนะครับเลขอะไรนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ สูตรก็ใช้หลักแสนนะครับ แสนนะครับ เอาหลักแสนลากมาเลยนะครับเอามาไว้ตรงกลางนี่นะครับเอามาไว้เลยนะครับลากมาไว้ตรงกลางนะครับบวกไป1นะครับ1ก็คือเป็น2แล้วก็ลด1นะครับลดลงมา1ก็คือ0 1 2เนาะ ง่ายๆนะครับ0 1 2เนาะ ก็มาดูเลยงวดวันที่17มกราคม2566ออกอะไรครับผมออก812519เนาะ812519เข้าไหมครับ3ตัวมาตัวเนาะเข้าที่ เลข1เนาะ นี่ครับเลข1เนาะ มาดูงวดต่อมากันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับก็เอา8นี่ครับหลักแสนนี่นะครับผม8หลักแสนตัวนี้เนาะ เอามาตั้งนี่นะครับ บวก1ลด1เนาะ8บวก1ก็เป็น9ลด1ก็เป็น7เนาะ ได้เลข9นะครับ เด่นเลข9เนาะเห็นไงไหมเนาะสีเขียวเนาะ ผลที่ออกวันที่1กุมภาพันธ์นะครับออกอะไรครับ1กุมภาพันธ์ออก27 297 411นะครับ ข้างล่างออก92ครับไปเข้าล่างเนาะ เข้าเลข9ครับผม ก็มาดูงวดต่อมานะครับได้เลข2ครับเอา2มาตั้งนี่เลยนะครับหลักแสนนะครับ2ตั้งแล้วก็บวก1เป็น3ลด1ก็เป็น1เนาะ งวดวันที่1 16กุมภาออกอะไรครับผมออก417เนาะ ก็เข้าที่เลข1นี่ครับ1ครับ17นะครับผม นะ มาดูงวดต่อมากันเลย16กุมภาพันธ์นะครับทำให้ไปออกวันที่1มีนานะครับ เอาเลข5มาตั้งนี่เลยนะครับหลักแสนนะครับบวก1ลด1ครับ4 5 6นะครับออก6 5 2เนาะ เข้าไปที่บนก็เข้าล่างครับล่างออก55เนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดนี้นะมาดูงวดต่อมานะครับงวดวันที่1มีนานะครับ ได้เลข4 5ลด1ก็เป็น3เนาะ ผลที่ออก8 7 3แล้วก็7 3ล่างครับ เข้าที่เลข3เนาะ เอาเข้าที่เลข3ไปเนาะ มาดูต่อเลยครับงวดวันที่16มีนาคม2566นะครับ หลักแสนก็คือเลข0นะครับเอา0มาตั้งเลยนะครับ0บวกไป1ก็เป็น1ลดไปก็คือ9ครับ901เนาะผลที่ออกอะไรครับผมงวดวันที่1เมษายนออก907นะครับก็เข้าที่เลข9ก็เลข0เนาะ ครับเลข9ออก99ล่างเนาะหลักร้อยเราไม่ต้องเอาก็ได้ครับผม ก็มาดูงวดต่อมานะครับหลักแสนก็คือ0เหมือนเดิมนะครับได้901นะครับผลที่ออก906นะครับแล้วก็71นะครับเข้าทางเลข1เลข0เนาะ เข้าบนเข้าล่างไปงวดนี้เนาะ งวดต่อมางวดวันที่16เมษายนนะครับได้9บวก1ก็เป็น0ลด1ก็เป็น8นะครับ890นะครับผลที่ออก019กับ65เนาะ ก็เข้าไปที่เลข9นะครับ เข้าไปที่เลข9เนาะ ก็มาดูงวดต่อมากันเลยนะครับงวดต่อมานะครับ วันที่2พฤษภาคมนะครับ เลข หลักแสนนี่คือเลข8นะครับ8บวก1ก็เป็น9ลด1ก็เป็น7นะครับงวดต่อมานะครับงวดวันที่16พฤษภาออก903แล้วก็99นะครับ วันนี้เข้าแต่ข้างล่างเนาะเข้าเลข9ครับ9 2ตัวเลยนี่ มางวดต่อมาเลยนะครับวันที่16พฤษภาได้เลข1ครับนับบวกขึ้นไปแล้วก็เป็น2ลด1ก็เป็น0นะครับ012นะครับผลที่ออก272แล้วก็09นะครับ เข้าเลข0ที่หลักหน่วยล่างแล้วก็เลข2ที่หน่วยบนเนาะ ต่อมา ได้เลข1นะครับอัน1มาบวก1ก็เป็น2ลด1ก็เป็น0นะครับผลที่ออก8 7 2แล้วก็30นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ เข้าหน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างนะครับ มางวดต่อมานะครับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ16มิถุนายนได้อะไร ได้หลักแสนมาตั้งเลยครับแสนก็คือ2เนาะ บวก1ก็เป็น3ลด1ก็เป็น1เนาะ ผลที่ออกวันที่1กรกฎาคมออก605แล้วก็16ครับเข้าที่เลข1นะครับเข้าล่างครับหลักสิบ งวดต่อมานะครับได้890นะครับผลที่ออก530นะครับเข้าที่เลข0บนเนาะ งวดวันที่16กรกฎาคมนะครับได้1นะครับเอาเลข1มาตั้งแล้วก็บวก1ก็เป็น2ลด1ก็เป็น0นะครับผลที่ออก453แล้วก็11เนาะ45311ก็เข้าที่1นะครับ3ตัวมาตัวเนาะ เข้าล่าง2ตัวเลยครับเข้า11เลยนะครับผม มาดูงวดที่31กรกฎาคมนะครับได้เลข2 3 1นะครับ1 2 3เนาะ ผลที่ออก7 8 2นะครับแล้วก็6 7เข้าที่เลข2บนนะครับหลักหน่วยนะครับ งวดวันที่16สิงหานะครับ16สิงหาคมนะครับ ได้เลข7นะครับนี่ครับเอา7มารางนี้เลยนะครับหลักแสนครับ7บวก1ก็เป็น8ลด1ก็เป็น6นะครับผลที่ออกอะไรครับผมออก478นะครับงวดวันที่1กันยานะครับ478เนาะ เข้าทั้ง7ทั้ง8เนาะ เข้า7ทั้ง8เนาะ ลืมวงกลมนี่ ครับ7 8เนาะ เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับเข้าทั้ง10ทั้งหน่วยเนาะ ก็มารอลุ้นกันนะครับ มารอลุ้นกันเลย งวดวันที่16กันยานี้จะได้เลขอะไรนะครับ เอาแสนมาตั้งเลยครับ9บวก1ก็เป็น0ลบ1ก็เป็น8เนาะมารอผลนะครับรอผล ครับรอผล รอผลกันเลยว่างวดนี้นะครับงวดวันที่16กันยายนจะได้เลขอะไรเนาะ ออกมานะครับตรงไหมกับที่ว่า3ตัวมาตัวเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับชอบก็กดติดตามนะครับชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะนะเดี๋ยวเราก็จะมาลงคลิป มีทั้งดับมีทั้งเกิดเนาะ ทุกอย่างก็เป็นแนวแค่แนวทางเนาะแค่แนวทางนะครับเพื่อเอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับงวดนี้ก็ได้ อะไรครับผม890นะครับ890นะครับไม่ปักหลักนะครับบนล่างเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Jumnong Channel ก็ขอฝากช่องใหม่ๆนะครับช่องน้องใหม่นะครับ Jumnong Channel เอาไว้ไป ในใจสักช่องเนาะเอาไว้ในใจสักช่องนะครับ เวลามีสูตรหวยดีๆเด็ดๆนะครับ ก็จะเอามาฝากจะมา อัปเดตนะครับให้ FC ทุกท่านนะ ได้รับชมนะครับกัน ก็เอาไปตัดซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำด้วยนะครับผมไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้ผม Jumnong Channel ก็ ฝาก ไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม